ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ มื้อนี้นะครับแอดก็พา FC มา กราบขอพร ขอโชคขอลาภกับเจ้าปู่บ่อโอนะครับณสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่พักผ่อนหย่อนอารมณ์นะครับล่องแพอ่างน้ำพานนะครับ บ้านหายโศก ตำบลหายโศกอำเภอสังคม จังหวัดอุดรธานีนะครับ เอามากราบขอพร กับเจ้าปู่บ่อโอกันครับ FC ทุกท่านครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยัสสานุภาวโตยักขา เมวะทัสเสนติ พิงสะนังยัมหิเจวา นุยุน ชันโตรัตตินะเทวะมะตันทิโตสุขังสุปฏิ สุตโตจะปาปัง กินจินะปัสสติ เอวมาทิคุโน ปะเปตังปริต ตันตัมพนามเห คาถาขอขมา ปู่บ่อโอนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะพระภูมิเทวาปูบ่อโอขมามิหัง สาธุ เด้อปู่เด้อ ตัวลูกหลาน มีความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงานนะครับพร้อมด้วย FC นะครับ เจริญในหน้าที่การงาน คิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา นะครับคิดในสิ่งที่ดี มีคุณธรรมมีจริยธรรมก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อปู่เด้อให้มีโชคมีชัยมีโชคมีลาภนะครับ สาธุสาธุสาธุ อันนี้ก็เป็นบริวารปูนครับเนาะ ครับสำหรับ FC ท่านใดนะครับ ที่อยากจะมาเล่นน้ำล่องแพนะครับก็ เรียนเชิญนะครับ ทางด้านโน้นนะครับเป็น ท่าแพนะครับเนาะ เป็นท่าแพของตำบลหายโศกนะครับ อำเภอสังคมนะครับ ล่องแพอ่างน้ำพานนะครับ แพหลายนะครับ FC ทุกท่านครับช่วงนี้ผู้คนก็บ่ค่อยหลายก็ว่างหลายนะครับ สำหรับ FC ท่านใดที่ อยากจะเดินทางมา ล่องแพก็เรียนเชิญได้นะครับ ต้นไม้ก็ร่มรื่นดีนะครับ FC ทุกท่านครับส่วนทางด้านนั้นก็จะมี ที่จอดรถกว้างขวางนะครับพร้อมด้วยมี ร้านค้าร้านขายนะครับเครื่อง เป็นน้ำดื่มหรือว่าเครื่องอยู่ของกินเนาะครับเนาะ ส่วนทางด้านนั้นก็ จะมีห้องน้ำบริการฟรีนะครับ การอำนวยความสะดวกก็ดีนะครับจะมีหอประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ จัดชิวแพร่ลงนะครับ พรุ่งนี้เป็น วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับก็คงผู้คนก็คงจะหลายนะครับ ก็ขอ เรียนเชิญนะครับเด้อสำหรับท่านใดที่ ชอบล่องแพนะครับ ช่วงนี้แพว่างหลายนะครับ เดี๋ยวจะ นำธูปขึ้นไปขอปู่นะครับจุดธูปเสี่ยงทายนะครับ FC ทุกท่านครับก็รอผล ธูปเสี่ยงทายกับเจ้าปู่บ่อโอกันนะครับ FC ทุกท่านครับ ขอจุดธูปเสี่ยงทายนะครับ กับเจ้าปู่บ่อโอเนาะครับเนาะ FC ทุกท่านครับ จะเป็นธูปไอ้ไข่ นะครับ จุดธูปไอ้ไข่ขอโชคกับเจ้าปู่นะครับ สาธุสาธุเด้อเจ้าปู่บ่อโอนะครับ ต่อลูกหลานมา ขอจุดธูปเสี่ยงทายให้ปู่เขียนใส่ธูปเสี่ยงทายนี่ให้เป็นโชคเป็นลาภเป็นตัวเลขที่ มี โชคไม่ลาภเด้อปู่เด้อตัวเลขแนวทางที่มีโชคไม่ลาภ เป็นต้นว่า ทาย3ตัวของวันที่1งวดประจำวันที่ มิถุนายน 2565 นี่ หรือว่า 2 ตัว เลขท้าย 2 ตัว วันที่ 1 มิถุนายน 2565 นี่ปู่เด้อ สาธุ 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 เป็นตัวเลขตรงๆ นะปู่เด้อ ตัวเลขโชคลาภตรงๆ นะครับ ขอนำปู่นะครับ FC ทุกท่านครับ เดี๋ยวเราใจเย็นๆ นะครับ จุดธูปไปแล้วนะครับ ขอโชคกับเจ้าปู่เพิ่น เจ้าปู่บ่อโอนะครับ มาแล้วครับ ตัวแรกนะครับ มาแล้ว 3 นะครับ ตัวแรก 3 นะครับ มาแล้วครับ ตัวที่ 2 คือ 2 นะครับ ตัวที่ 2 2 นะครับ มาแล้วครับ 2 ตัว 3 2 นะครับ มาลุ้นกันตัวที่ 3 กันครับ FC ทุกท่านครับ เหลือตัวที่ 3 นะครับ มาแล้ว 2 ตัว 3 2 นะครับ ลุ้นตัวที่ 3 กันนะครับ ตัวที่ 3 น่าจะเป็น 8 นะครับเนาะ FC ทุกท่านครับ น่าจะเป็น 8 นะครับ ตัวที่ 3 ครับ สรุปตัวที่ 3 ก็คือ 8 นะครับ 328 นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณเจ้าปู่บ่อโอหลายๆ นะครับเนาะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆ ท่านทุกๆ พระองค์นะครับ ลูกหลานขอกราบขอบพระคุณหลายๆ ณ บัดนี้ลูกหลานก็จะขออำลาพาจากปู่เด้อ ทีนี้ จะลงไปถ่ายทำให้ FC เบิ่งทางนั้น ทางล่องแพจักหน่อยนะครับ FC ทุกท่านไปชมพร้อมๆ กันครับ ทางด้านล่องแพเนาะครับเนาะ